คุณกำลังมองหาที่ดินที่มีราคาเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอยู่ไหมครับทำเลศักยภาพครับวิวเขาสวยติดถนนคอนกรีตมีน้ำไฟใกล้กรุงเทพสองร้อยตารางวาแค่ สองแสนหนึ่งหมื่น ที่เลาขวัญกาญจนบุรีแนะนำแปลงนี้เลยครับ สวัสดีครับผมบอสเอี่ยมสุขนะครับก่อนที่จะไปพบกับทรัพย์สวยๆนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube ของเอี่ยมสุขแลนด์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองไก่เหลืองหมู่เจ็ดตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับขนาดสองร้อยตารางวานะครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับ หน้าที่ดินนะครับติดถนนคอนกรีตกว้าง ยี่สิบ กว่าเมตรนะครับยาว สามสิบ กว่าเมตรครับผมรูปร่างสวยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้าที่ดินหันไปทางทิศเหนือครับดินดีอุดมสมบูรณ์ครับผม ที่ดินเป็นที่เนินเขานะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ เรียบเสมอถนน มองเห็นวิวเขารอบทิศเลยครับ น้ำไฟพร้อมใช้หน้าแปลงครับผมเดิมทีนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับผมเป็นถนนหินคลุกพอมีความเจริญขยายเข้ามาครับคนกรุงเทพมาสร้างบ้านพักอาศัยกันมากขึ้นนะครับทางอบต.ก็เลยปรับปรุงถนนนะครับจากถนนหินคลุกให้กลายเป็นถนนคอนกรีตกว้างหกเมตรเลยนะครับผมทางเส้นนี้ครับเชื่อมระหว่างบ้านหนองไก่เหลืองกับบ้านน้ำโจรใช้เดินทางไปอำเภออู่ทองและอำเภอเลาขวัญได้สะดวกมากขึ้นนะครับโดยรอบที่ดินก็จะมีร้านค้าร้านขายของชำนะครับแล้วก็ร้านอาหารอยู่บริเวณโดยรอบตัวที่ดินครับและเมื่อเปรียบเทียบกับที่ดินแปลงอื่นนะครับท่านจะได้สามสิ่งเมื่อซื้อที่ดินของเราอย่างแน่นอนครับข้อที่หนึ่งซื้อที่กับเราประหยัดแต่แรกแน่นอนครับเพราะว่าที่ของเราเนี่ยสูงอยู่แล้วเกือบเสมอถนนนะครับและช่วงที่เรามาถ่ายทำเนี่ยเป็นฤดูฝนนะครับฝนตกหนักแต่ที่แปลงนี้เนี่ยน้ำไม่ท่วมนะครับผม สองซื้อที่กับเราอ่ะคุ้มแน่นอนครับผมเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับติดถนนคอนกรีตนะครับมีน้ำมีไฟวิวเขาสวยนะครับเป็นที่โฉนดทำเลศักยภาพนะครับผมว่าไม่มีใครขายถูกเท่านี้ในเลาขวัญอีกแล้วครับสามซื้อที่กับเรานะครับปลอดภัยโฉนดได้แน่นอนนะครับที่ดินเรามีการลงหมุดให้นะครับหมุดครบทุกจุดครับผม นี่นะครับผม หมุดนะครับ เรามีการหล่อคอนกรีตให้นะครับผมแปลงนี้นะครับดินดีดินดำร่วนซุยอุดมสมบูรณ์ครับเราเป็นเจ้าของเองนะครับโฉนดปลอดภาระใดๆแบ่งแยกเรียบร้อยพร้อมโอนครับผม แปลงนี้นะครับเราขายราคาไม่แพงนะครับเทียบเท่ากับราคาที่ติดถนนหินคลุกนะครับอีกทั้งโซนนี้นะครับมีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมาะมากนะครับที่จะซื้อเก็บเป็นทรัพย์สินเก็งกำไร ทำสวนเกษตรหรือปลูกบ้านสวนหลังเกษียณหลังเล็กๆได้ครับที่ดินแปลงนี้นะครับเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับจากเซ็นทรัลเวสเกตสองชั่วโมงกว่าๆนะครับถือว่าใกล้มากๆเลยนะครับผมสามารถเดินทางได้ทั้งสองเส้นทางครับเส้นทางที่หนึ่งนะครับก็คือจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับขึ้นมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับมุ่งหน้าไปกาญจนบุรีนะครับให้ท่านลงนะครับที่ด่านนครปฐมตะวันตกครับผมมุ่งหน้าสู่อำเภอกำแพงแสนนะครับจากอำเภอกำแพงแสนตรงไปยังอำเภออู่ทองนะครับและเมื่อถึงหอนาฬิกาอำเภออู่ทองนะครับให้ท่านเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน สามสี่เจ็ดสอง ครับผม จากนั้นนะครับให้จับพิกัดไปยังวัดหนองไก่เหลืองครับผม เส้นทางที่สองนะครับผมก็คือมุ่งหน้าไปทางถนน สามสี่ศูนย์ นะครับผมบางบัวทองสุพรรณบุรีครับจากนั้นมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองสุพรรณบุรีนะครับแล้วให้ท่านนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับไปทางอำเภออู่ทองนะครับเข้าสู่ถนน สามสองหนึ่งนะครับแล้วตรงไปถึงอำเภออู่ทอง ถึงหอนาฬิกาอำเภออู่ทองนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน สามสี่เจ็ดสอง เช่นเดิมนะครับจับพิกัดไปยังวัดหนองไก่เหลืองนะครับที่ดินอยู่ในซอยข้างวัดหนองไก่เหลืองนะครับตรงไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับจะอยู่ทางซ้ายมือเรามีธงแดงปักไว้อยู่นะครับสำหรับท่านที่ต้องการเดินทางไปเองนะครับเราก็มีพิกัดการเดินทางให้ข้างล่างนี้ครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากมายครับผมก็คือหลวงพ่อนะครับแกะสลักหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือหลวงพ่ออู่ทองนะครับและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองนะครับ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นครับอยู่ห่างจากอำเภออู่ทองและอำเภอเลาขวัญประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับวนอุทยานน้ำตกพุม่วงนะครับ ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับผมโรงพยาบาลเลาขวัญประมาณ สิบสาม นาทีนะครับผมและใกล้โลตัสใหญ่อำเภออู่ทองแค่ ยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ครับง่ายๆครับผมแค่วางมัดจำกับเรา สามหมื่น บาทนะครับจากนั้นไปโอนโฉนดกันที่กรมที่ดินค่อยชำระส่วนที่เหลือนะครับโฉนดจะได้ประมาณช่วงเดือนธันวาหกแปดถึงมกราหกเก้านะครับสวยๆแบบนี้อย่าพลาดนะครับผมสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับติดต่อผมได้โดยตรงนะครับคุณบอส ศูนย์ แปด เก้า สอง หก สอง สอง แปด สอง สอง หรือคุณแยม ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ นะครับคิดจะเก็บที่ดินคิดถึงเราเอี่ยมสุขแลนด์ขอบคุณครับ